เนาตอนนี้จะพาทุกท่านไปเที่ยวประเทศญี่ปุ่นกันเราไปเบิ่งว่าประเทศญี่ปุน่นไปเบิ่งทั้งอะนะทั้งกูเกิลเอิร์ดเดอท่านได้รกูเกิลเอิร์ดเดอเบิ่งทั้งกูเ,ออเ,เกิลเอ,อิร์ดเพราะว่าเดี๋ยวนี้ระบบของกูเกิลเนี่ยมันแผนทีในกูเกิลเอิร์ดนี่ตอนนี้เนาก็คือมันเป็นระบบสามดีทุกท่านก็คืองามงามเนาะเพราะว่าเมื่อวานนี่ทุก่านได้เบิง่ง ถึงคลิปที่ว่าไปเที่ยวประเทศสิงคโปร์เนาะแต่ว่ามันกับวันไหนเป็นบทเตปประเทศใดมันเป็นบางประเทศเท่านั้นเองกเดี๋ยวขึ้นนลอยลกของเงาเนาะหน่วยโลกของเาอองเาแต่ละประเทศแต่ละประเทศก็อยู่ในหน่วยโลกตรงนี้แหละถ,ถัดไดนเเนาะวันนี้บางประเทศกับเวลาเขาซูมเข้าไปเบื้องเนี่ยก็จะเป็นระบบสองดีเนาะบางประเทศกับสามดีแต่เมืนน่อนี้สาวยุติธรรไปเบื้องแผนที่แผนที่ของประเทศ ญี yeah ่ปุ่นเนาะไปเบื่องโตเกียวทถานไปเบิ่งญี่ปุ่นโตเกียวเด้อไปเบื่องโตเกียวญี่ปุ่นเถสนเถียนว่าอนะระบบเมืองโตเกียวเป็นอะไรเนาะโตเกียวญี่ปุ่นให้เบิ่งอ่าโตเกียวญี่ปุ่นอ่ะเขาไปเบิ่งทุกท่านโตเกียวญี่ปุ่นเขาเป็นตัวรักเลยนี่โตเกียวญี่ปุ่นคอึบผึบผึบึบอันนี้คือขอบเขตสีแดงเป็นขอบเขตของเมืองโตเกียวญี่ปุ่นที่นี่เขาจะซูเข้อไปเถอะเถน ทิซุ่มเขาไปเบิ่งโตเกียวพุดฟุเดือท่านยท่านไทยทุกท่านเบิ่งโตเกียวโตเกียวว่าจะเป็นระบบสามดีบอลนะอกดสามดีสามดีเพิ่มไปชึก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 ในโตเกียวท่านเนาะว่าโตเกียวเมืองโตเกียวสใหน่ขนาดใดเนาะเป็นตึกไปยังสุดยอดเลยท่านท่านเบิ่งท่านเบิ่งเดินระบบแพนทีโลกนะแปลว่าเวลาเขาซูมมันเป็นแบบมันเป็นแบบเมืองจริงๆเลยท่านมีตึกมียังให้เบิ่งเนาะแปลว่าสุดยอดเขาเห็นระบบสามดีขนาดไหนเห็นบอกอืมแต่บริเวณเป็น เป็นบถทั่วโลกวูกบอมเบลโดยานนะบางประเทศก็บ,บริเป็นตอนนี้เลยเนาะอันนี้เพื่อกุงโตเกียวเห่อเซียนว่าตึกอูสไตล์ญี่ปุ่นเออบัวว่านเนี่ยเขาไปจ่ให้เบิร์กเกวตึกอยู่ทีประเทศสิงคโปร์เนานะสิงคโปร์ก็เป็นระบบสามดีเหมือนกันเออแต่บางประเทศก็กับบเป็นตอนนี้เห็นสองประเทศอะพูดนนทุกทานตึกอยู่ญี่ปุ่นยูเมืองโตเกียวนี่ยยูโตเกียวปัดไ่นนะทานจาก อยากไปเที่ยวต่างประเทศจะเขียนประเทศได้สบายเลยเดนี่เพราะว่าเขาสามารถบึงได้ทั้งทั้ง Google Map เนาะทั้ง Google Earth แต่ว่าเป็นระบบแบบจริงได้เรนี่หนันมาว่าตึกทัานมึงเลยตึกแบบเห็นตัวจริงเลยนะหลดหล่างต่างๆถนนเขาเห็นขา่ากี่ดีเลยแบบเหมือนสภาพจริงให้เขาเห็นเลยอันนี้มันตึกอยู่ในกรุงโตกเกียวกรุงโตกเกียวถุกตัดบึงใหญ่ขนาดใดพุดนะ่น่ะ โอ้ไม่เป็นในเมืองเนาะอันนี้นนประเทศญี่ปุ่นทุกท่านเลยทอยู่เกาะเกาะเกาะญี่ปุ่นเกาะเจแปนพอนะในขอบเขตนี่เป็นขอบเขตท,ที่อยู่กับโตเกียวเลยเนี่ยโตเกียวไม่ตัวนี้คิดว่าโตเกียวโตเกียวนี่ก็ยังตึ๊กโตเกียวบ่เนี่ยทุกท่านโอ้ยส่ท่านที่เนี่ยซูมลงมาพุ่นะซูมได้จนจำพูดในตึกต่างๆแทมข้างๆพุ่นะพุ่นะโอ้ยแบบ เป็นอาครารทางถนนอย่างถนนรถรถไฟบ่รถไฟทุกฐานรถไฟนี่ถนนรถไฟนี่นี่นี่รถไฟรถไฟป้าทุกสิบหายไปเบิ่งน้ำสถานสถานีรถไฟสถานีรถไฟทุกสานสถานีรถไฟของของกรุงโตเกียวนี่เลยป้าทุกมีสันสลาต่างๆเป็นสถานีรถไฟทุกฐานปล่อยรถไฟออกต่างๆของโตเกียวโอ้สุดยอดเลยอันนี้ เป็นจ้า่ารถไฟเบืองเมืองตเกี่ยวบนที่บานเขานี่บานเขานี่จะเป็นจะมีเรื่องเล่าของแผ่นดินไหวต่างๆได้หลายเนาะแผ่นดินไหวอันทึกอีสังนึ่ทึ้งอย่างคีเบิงบ่เบืองจะเบืองว่ตึกอีสั่งพิพิธภัณฑ์ขี้ขับเบิงมันจะเป็นอะไรนี่จะโอ้จะเบิงบอบอกโยนี่ทุกท่านข้าวจะเบิงก็เบืงอยู่นี่ว่าภาพจริงเป็นแบบไรเนาะภาพตัวจริงเป็นแน้วนี่อันนี้ภาพภาพตัวจริงเอาคี้ขับเบืงก่อน โอ้ตัวจริงเป็นตัวนี้พิพิธภัณฑ์ด้วยเท้นี่ในเด็กเขาจะบอกสทานทีต่างๆแฟมิลีมาต่างๆให้เราอยู่นี่เขาจะบอกเขาบดเลยเนาะเอแต่ว่าผาด้วยสามดีกับสิเป็นตัวนี้ well. นี่ีดีกๆตึกนี่ตึกนี่เออเมื่อก็เมื่อก็เทียบเคียงอันเดียวกันนะท่านะเนาะแต่ว่ามันอยู่หอมหอมไป้ตึกนี่ตึกนี่ตึกนี่โอ้เห็นว่าตนใหม่ตัวยังแบบระบบส้มดีก็เคยขัดกอนเลย โอ้สิกไปทางตึกตัวนี้ทุกท่านพคนน่ะสมบรถิสู้มาเห็นว้วเลยคนน่ะอยากเบิ่งไกลเบื่องไก่บะได้อยากเขีนยังกระไดเนาะทุกท่านเขาไปเบิ่งเด้อเขาไปเบื่องในกูเกิลเด้อท่านเด้ออยากเห็นเนีใดเนาะเบิ่งงต่โทรศัพท์มือถือกระไดอันนี้บอลเขาอยู่แบบน้าเนี่ยในนี้ทุกท่านคนบ้านเขาอยู่แบบอากาศเ็าเย็นเนาะอากาศหนาวกะมหาวิทยาลัยเมจิเบิ่งเบืองเป็นอะไรโอ้ตึกนี้บ่ตึกนี้ ตึกนี้บึกตเป็นตึกมหาวิทยาลัยเมจิแสดงควาต้องซูมเข้าไปเบิง่งเลยว่าเป็นอะไ๋นี่ดิตึกนี้ตึกนี้เป็นตึกมหาวิทยาลัยเมจิโอ้เพิ่นซูมจนจำนี่น,น,นี่มีป้ายมีหยังเขาเก็เฮ็ดแบบแบบสภาพการจริงของซั่นเลยโอ้เป็นอันนี้อันนี้บ้านจอดเฮลิคอปเตอร์ติวนี่อันนี้เป็นโรงโอ้ยพร้อมละเอียดพุ่นน่ะนี่ทุกสัตนซื้อมาแซมเซมาพาุพนา่นน่ะตึกนี่ ตึกนี้เป็นมหาวิทยาลัยถนนโอ้ยพูดนะทุกท่านเลยละเอียดดิที่ภาพคมสัตว์ขนาดเลยภาพคมสัตว์ขนาดเลยท่านดยยเดยอยากเห็นีิยังเนาะนี่นะโอ้ยอันนี้เป็นอ,อยู่ในตัวเมืองท่านเด้อของกรุงโตเกียวเนาะพูดนะอุ้ยอลังการดิลีเขาเใาอยากหูยังอยากเบื้องอยังเขาก็สมัครพิมพ์หาได้ทุกท่านอันนี้เป็นภาพแบบสามดีเนาะภาพเสมือนจริง ภาพซ้ำดีภาพมีไม่นังตัวนี้โตเกียวโดมซิตี้โอเป็นเมืองอยู่ในโดมเมืองคมเนาะเมืองเมืองอยู่ในหมแสดงว่าเขาเป็นเี่ยเป็นเมืองจำลองในหมดีตัว่ีเป็นบอลลินที่นี่เนาะโอ้ยพุ่อนะแล้วนะบึ่งหายสัตว์ซุ้มเมืองกันงแสดงว่าเขาไม่ได้นี่เขาไม่ได้นี่เป็นบอลลินบอลเที่ยวต่างๆอันนี้มมนเป็นนังเดียวไโอ้นี่เป็นสิ่งสาสวรรค์ทุกท่านโอ้เป็นบอลลินเป็นสิ่งสาสวรรค์ เป็นรถไต่ถังไต่ล่างต่างๆเออนี่อันนี้อันนี้มันรถไต่ล่างโอ้ซิเมนบอลเที่ยวของของเมืองอยู่นี่เที่ยวของอันนี้อันนี้นะโตเกียวนี่ตัวนี้เป็นสิ่งศากดิ์สวรรค์ให้ยคุ้นกันซิเมนบอลเที่ยวคนนี้เป็นเมืองเมืองของซื้อบัตรเขาท่องเที่ยวนี่สุ่สัอว์เขาเห็ดเขาเห็ดอันนั้นดีดีเฮ้ยเขาเห็ดแบบเสมือนจริงดีสัตว์นี่รถไต่ถังรถไต่ล่าง เขามันสิม <irgendw el che> anyway. <ay vá yan> <ions> ีบอลดินตีลังกาท่านฟุดูฟูดโอ้บอลดินบอลดินบอลดินทุกท่านอันนี้คืออยู่โตเกียวอยู่โตเกียวนี่มีดิสนีย์บ่เบิ่งก็เด้อสถานที่ท่องเที่ยวมีอย่างเนี้ยนี่อ่าลองสิเขียนว่าดิสนีย์เนาะลองว่าว่าดิสนีย์ไม่มีดิสนีย์บ่ดิสนีย์โตเกียวสินะดิสนีย์แลนด์อ่าดิสนีย์แลนด์เนาะ มีบอกญี่ปุ่นโตเกียวดิสนีย์สโตเกียวดิสนีย์แลนด์เออโตเกียวดิสนีย์แลนด์นะเบื้องต้นเขาไปเบิ้งตัวคนในสู้มมาแล้วโอ้อยู่แคบน้าพี่เออมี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 ตุกเถีนมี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 ตุกเถีนมีเนาะอ้าวเสร็จรวบสามดีหาปบปุ๊บปบนี่โตเกียวดิสนีย์แลนด์โอ้อยู่แคบหน้าบาในสซูมให้ก่อนอันนี้คือเป็นแม่น้าเป็นแม่น้าทุกท่านเป็นแม่น้า เป็นแม่น้าเออนี่นี่เป็นแม่นาเป็นเทลลีที่นี่เป็นเทลลี่ได้วกใหญ่พู้น่ะโอ้แต่ว่าดิสนีย์แลนด์นี่เขานี่ดิดิดิโตเกียวดิสอาดิสนีย์ดิสนีย์แลนด์อ่าเบงเบงเบงนี่บอลบอลที่เป็นไม้นี่ยอันนี้อ่าโลเคชั่นด้วยนี่นี่นี่ซูมเข้าไปเบิ่งเบื้องต้นเดิมเบิ่งความละเอียดป๊อดทุกมีอยังตัวนี้โอ้เป็นเหื่อนะเบิ่งดิสนีย์แลนด์ฮือฮือดิไซ โอ้อันนี้เป็นจะเป็นชุดโอ้ดิเดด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 ต้นหนีเจมันบอลขาอหายไทยหูบทุกท่านเอ้ยดิเดดดิสนีย์นี่บอลดีว่าไายหูบเป็นเป็นดิสนีย์นะเป็นแบบสัญลักษณ์ของดิสนีย์เป็นภาษาของดิสนีย์โอ้จำแหละโอ้ซูมได้ปาหนีถูก่านเอ้ยนี่ซูมจากอากาศด้ยนะโอ้แบบเป็นภาพแบบคาเกลียดเลยเออคือแบบระบบ คงอันนี้คง Earth กูเกิร์ดีคัคเกลีทุกสัตว์มีบอลเทียวบอลไทยหูบอลยังร้ายดิสนีย์แลนด์เอาบอ,าบอล,นลนบอนคนมาเทียวเต็มเลยนะเขาประตูเขามาแน่นนี่จะเป็นโอ้ดีๆเขาเขามาทางต้นนี้พาศษจะเป็นประตูเขามาเนาะจ่ายบัตรเขามาแล้วก็จะเป็นพวกแฟนตาซีพวกนั้นอบอลสิงซ่าดิ้งหน่อยเรียนอันนี้ไปตึกกับเขาขอไปเบิง้งโอ้ยผลงานดิสนีย์ อาชีไทยหูไทยทย,ทย,ยังคือสี่ลายบอลอยู่นี่โอ้พู้นำบอลลินเขาสุดสัจน์เอออยู่ญี่ปุ่นนี่เด้ออยู่ญี่ปุ่นอยู่ญี่ปุ่นโอ้ยญี่ปุ่นญี่ปุ่นญี่ปุ่นพคนนะนี่ดิสนีย์แลนด์บอปไปเที่ยวสุกท่านเลยบอลไปเที่ยวใครอยากไปเที่ยวกะดิสนีย์แลนด์ไปเบิ้งบวกเขาดินที่มะกันเด้ออาชีพเป็นอย่างบอลดินที่มะอาชีพเป็นตโตเกียวตโตเกียวเออโตเกียว Uh, ski สกีรีสอร์ทซะลองสิเขียนคำว่าสกีีรสอร์ทสกีรีสอร์ทสกีรีสอร์ทสกีรีสอร์ทรีสอร์ทเนาะพิมพ์พิมพ์ภาษาอังกฤษเซีนอ่าสกีร uh, ีสอร์ทแล้วก็สกีรีสอร์ทญี่ปุ่นอันนี้เดี๋ยวมาเลยขี้กะไปปับ๊บทุกท่านนี่เดี๋ยวจะซูมา พุดฝุดฝุดฝุดน่ะโอ้ไกลเติบเล้อพ no. oh ี่ไปทางตอนพี่นะพี่สกีรีสอร์ทป่าเบิ่งเด้อยังซ cu ุมเข้ามาเป็นอะไรนี่ทุกท่านเป็นแบบนี้ล่ะนี่สถานที่จริงจะเป็นแนีนี้นี่นี่จะานที่จริงจะเป็นแนีนี่อ้าวไม่ใช่ละคือไปเรีนนี่นี่นี่นวบเขาไปเรีนสกีกันอยู่ซึ่งผู้พี่เลยเขามาอันที่เป็นอะไรอ้าวใช่ละอันนี้ได้สุมมาแล้วเบิ่งนน้ำกันทุกท่านสระนิดนึงใช่เลย บอลที่หายมาสกีรีสอร์ทใช่บอลใชหไหมใช่บอลที่หายมา,า,ยมาเป็นเนีไดเป็นลานสกีสิบ่ะเออน่รลานจอดรถอยู่ตรงนี้บ่ผู้อยู่ตรงผู้เพียงแต่พุ่นรถทางรถขึ้นผู้เพียง ไปบนลานจอดรถไปละอันนี้บาสุกี้โอ้มีต้นใหม่ข,า,ขาวๆอือยูนี่บอกที่บนเขาหลินกันเขาหลินพี่นะข้ามไปผู้ยังพี่พี่บอกเชียวซุมหาพี่บอกแต่ว่ามันเป็นระบบพี่พี่อันนี้มันเหลอมมากเลเป็นตัวลงซื้อกูเกิลอีช่างเนี่ยสองพันสิบสองกูเกิลอีช่าง พี่สุขสัตว์จะเป็นระบบสามดีสั่วเอมันจะเป็นสองดีอยู่ในเมืองเนาะอต่เบิ่งอีกตัก่สัาว์ฮะเบิ่งตัวสกีรีสอร์ทอีกเพราะไม่มีอะไรบอนมันมันจะเป็นระบบประมาณสองดีขั้น,นกลับไปชุ่ในเมืองปั๊บนี่บ่พีมาไก,กลมาพี่นะตัวนี้จะเป็นสามดีเห็นบ่ อบอลได้ทีออกไปอยู่ขังนอกมันจะเป็นช่องดีจะซื้อเนอาะถ้าเป็นในเมืองปึ๊บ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 เฮายฮะถามมันจะมีระบบสามดีให้เบิ่งพื้นดีเนาะเป็นตึกไปยังให้บอกขึ้นมาเต๊ะมาหนีในเมืองอยู่ในกรุงของโตกเกียวโอ้ตึกสุดยอดนี่ดีอย่างนี้ไ่บสถานที่จริงโหจริงจริงเป็นเขาซุ่มไอเบิ่งตัวเมืองล้วนทั้งเร้่อันนี้โต,ตกเกียวญี่ปุน่นสุดยอดอ่ะพูกได้อย่างว่าเบิ่งกับสมาร์เข่าเบิ่งไหนด้อ พิมพ์ตามที่เขาไเจ้าพิมานะ่าเนี่ยกูกลเอิร์ดก,กูเกินเอิรนะ์ดเนาะพี่นะเมืองต่างๆของโตเกียวเนาะเป็นแบบเขาเห็ดดีอีเลยเห็นป่ะเขาเห็ดระบบซ้ำดีซ้ำยังก็ดีหมดเลย,ยท่านเลยพามาเที่ยวญี่ปุ่นมาหนิเออญี่ปุน่นเนี่ยถ้าเนานะอยจะเบิ่งยังเบิ่งได้อีกท่าน,น,นเาด้ออ่าได้คลิปหนี่ยจพาไปเบิง่งตึกอยู่ที่อเมริกาเนาะไปเบิง่งเทพีสันติภาพไปเบิ่งอ่าตึกยูมีกาเป็นอะไรอันนี้ตึกอยูอยที่ประเทศญี่ปุ่นอีกท่านเลยดิ เห็นดา่าเขาเห็ดดีหรือเขาเห็ดคือแบบสมจริงดีเลยเห็นด่นาอ่าซูมเข้ามาจุดไหนเด้อหายมันตอนนี้มันยังหม,อ,มอยู่ถ่าจักหน่อยเนด่นาตอนนี้ยังแบบนี่เดี๋ยวมันจะคอยแก่ไปเห็นได้เลยเห็นด่าจะแก่ไปเห็น,หนเลยไปเห็นภาพจริงๆเลยฮะน่ะทุกท่านเ้ยเป็นแบบภาพจริงตึกจริงแบบคือเหตุการณ์จริงเลยนะซูมจนแบบจำเลยพุนะ่นน่ะข้อมันนั้นคนนะ่ะตึกอยู่ประเทศญี่ปุ่นอยู่เมืองโตเกียว คาแข่งยี่สัตข์าแข่งคาแข่งเนาะเอาทุกท่านศึกษาเพิ่มเติมเองกันแล้วกันเนาะทุกท่านเนาะโอเคเอาได้เจอกันคลิปต่อไป